แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมนะครับ มันก็มีอะไรที่ work พอตัวเราก็ work กับทุกด้านนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีความเป็นผู้นำหน่อยครับ พูดจาดีนิดนึง move on เรื่องความรักให้ได้ แล้วจะดีโคตรมากนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับ เป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหมครับ มันก็มีอะไรที่ work มากพอตัวเรา work สุดเลยนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีจิตใจอ่อนโยนนิดนึงครับ ใจเย็นหน่อยเป็นคนหนึ่งถึงห้าครับหมั่นสวดมนต์ไหว้พระสมาธิครับ รับรอง work โคตรมากครับ work สุดเลยนะครับมาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่สามบ้างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมก็ถือว่ามีอะไรที่ไปสวยแล้วก็ work มากพอตัวที่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากให้เกิดด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องเด็ดขาดในเป้าหมาย พร้อมกับจิตใจที่เข้มแข็งและหนักแน่นในศีลห้าและเป็นคนในศีลห้าครับ แล้วจะ work โคตรมากแล้วก็ work สุดเหมือนกันนะครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่อาจารย์ตีชุดไพ่นะครับ ระหว่างดวงชุดที่หนึ่ง สอง สามดีสุดนะครับ อาจารย์ขออนุญาตตีไปที่ชุดที่สองเด่นสุดนะครับ อาจจะให้เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเป็นขวาให้อาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์จีพัฒน์เจรพรหมอดูนี่ สวัสดีครับ